เดี๋ยววันนี้นะคะวุ้นจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ในการทำเมนูบานอฟฟี่พายค่ะ ซึ่งเจ้าเมนูบานอฟฟี่ สวัสดีค่ะ Power Buy Guru นะคะ รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy วุ้นเส้นศิลปศรสถาพรวิริยกุล นักรีวิวสินค้าจากสาขา Power Buy โรบินสันลาดกระบังนะคะ วันนี้นะคะวุ้นจะมารีวิวตัวนี้เลย Stand Mixer เครื่องผสมอาหารแบบตั้งโต๊ะนะคะ ยี่ห้อ KRAFTE รุ่น เค อาร์ หกสี่ เอส เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เขามีอุปกรณ์อะไรเข้าให้เราบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้แกะกล่องกันไปแล้วนะคะ ข้างในตัวกล่องนะคะ เราจะมีตัวแรกเลย คู่มือค่ะ ตัวคู่มือนะคะ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ลูกค้าสามารถซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเอง หรือว่าจะเป็นของขวัญให้เพื่อนก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นตัวเครื่องตัวนี้นะคะ เจ้าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบยกหัวนะคะ นี่เลย ถ้าลูกค้าต้องการยกเนี่ยจะใส่อาหารเข้าไปหรือเปลี่ยนหัวนะคะ เราจะใช้โหมดนี้นะ แล้วก็ถ้าจะกดลงในการปั่นเราก็จะกดลงได้เลยนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นโถปั่นสแตนเลสค่ะ ตัวนี้นะคะจะแข็งแรงทนทานแล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับฝาปิดตัวพลาสติกที่กันอาหารกระเด็นค่ะ แล้วก็จะมีช่องตัวนี้นะคะ ในการใส่อาหารหลังจากที่เราปั่นแล้วก็ต้องการจะเติมอาหารเข้าไปนะคะ แล้วตัวถัดมานะคะที่เขาให้มาด้วยจะมีหัวปั่นทั้งหมดสามแบบค่ะ แบบแรกจะเป็นหัวตีแบบตะขอนะคะ ตัวหัวตีแบบตะขอเนี่ยจะใช้ในการปั่นแป้งหรือว่าการปั่นแป้งโดนะคะ หัวตีแบบถัดมานะคะ จะเป็นหัวตีแบบตะกร้อค่ะ ตัวหัวตีแบบตะกร้อจะใช้ในการตีแป้งแล้วก็ตีนมนะคะทำให้ขึ้นฟูค่ะ และหัวตีแบบสุดท้ายด้วยกันจะเป็นหัวตีแบบใบพาย หัวตีแบบใบพายนะคะ จะใช้กับการอาหารเหลวด้วยกันค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เรามีความจุทั้งหมด สี่จุดห้า ลิตรค่ะ แล้วก็น้ำหนัก หกจุดห้า นะคะกำลังไฟใช้ทั้งหมด แปดร้อย วัตต์ค่ะ ฟังก์ชันในการปั่นนะคะ จะมีถึง หก ระดับด้วยกัน บวกโหมด Pulse เข้ามานะคะ จะทำให้การตีอาหารเนี่ย มันกระจายมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ภายใต้เครื่องเนี่ยเขาจะมีจุกยางนะคะ กันลื่น ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย หรือเราใช้โหมดที่แรงขึ้นเนี่ยนะคะ เครื่องมันจะสั่นหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้เรามียางใต้เครื่องทำให้ยึดติดกับพื้นผิวได้ดีนะคะ ตัวนี้มีการรับประกันถึง สอง ปีเลย ถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน สอง ปีลูกค้าก็เข้าศูนย์บริการก็ได้เลยนะคะ หรือติดต่อที่ Power Buy ได้ทุกสาขาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะวุ้นจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ในการทำเมนูบานอฟฟี่พายค่ะ ซึ่งเจ้าเมนูบานอฟฟี่พายเนี่ยสามารถหาอุปกรณ์ได้ง่ายๆ และวิธีทำก็ง่ายมากเช่นกันนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถชวนเด็กๆที่เรียนออนไลน์เนี่ยมาร่วมทำขนมตัวนี้ได้เลย เพราะว่ามันทำได้ง่ายแล้วก็ถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเจ้าบานอฟฟี่พายเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์และวัสดุอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องนำเนยตัวนี้นะคะ ไปละลายซึ่งวุ้นไปละลายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ การละลายเนยนะคะ เราจะไม่ได้ละลายให้แค่ให้ถึงกับแตกมันนะคะ เราจะละลายให้เขาแค่ละลายเฉยๆ แล้วก็ต่อมานะคะ ตัวแครกเกอร์ตัวนี้นะคะ เราจะต้องนำไปทุบให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ เราจะตัวนำตัวแครกเกอร์ตัวนี้นะคะ ไปทุบให้ละเอียด เพื่อที่เราจะได้ทำมาเป็นนำมาเป็นฐานนะคะ ในการทำฐานแครกเกอร์ของตัวบานอฟฟี่พายของเราเนี่ย เราก็จะนำตัวแครกเกอร์ที่เรา ไปทุบให้มันละเอียดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ มาใส่ภาชนะที่เรารองรับเอ่อเตรียมเอาไว้เลย และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวเนยที่เราละลายเอาไว้นะคะ มาผสมกับตัวแครกเกอร์ที่เราป่นเอาไว้ เราจะคนให้เขาเข้ากันนะคะ อีกหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> รู้สึกว่าน้อยไปหน่อย อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราผสมเนยกับตัวฐานของเราตัวโอริโอที่เราบดเอาไว้นะคะ ได้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำเขาเนี่ยไปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกดเขาให้แน่นเลย เมื่อเรากดให้แน่นแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะต้องนำตัวฐานของเราเนี่ยไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยววุ้นขออนุญาตเอาฐานของเนี้ยไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ระหว่างที่เรารอตัวฐานโอริโอของเราเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะมาทำเจ้าตัวของวิปปิ้งครีมกันค่ะ เจ้าตัววิปปิ้งครีมนะคะ เราจะใช้ตัว stand mixer นะคะของ KRAFTE เค อาร์ หกสี่ เอส เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ในการช่วยทำให้วิปครีมของเราเนี่ยนุ่มฟูนะคะ อย่างแรกนะคะ เจ้าตัวนี้นะ อย่างที่บอกมีปุ่มปรับระดับได้ถึง หก ระดับด้วยกันบวกโหมด Pulse เข้ามานะคะทำให้อาหารของเรากระจายมากขึ้น วันนี้นะคะวุ้นจะเลือกใช้เป็นหัวตีแบบตะกร้อค่ะ เพราะว่าวุ้นจะใช้ในการตีวิปปิ้งครีมนะคะ อ่ะในการประกอบนะคะ ตัวโถปั่นสแตนเลสของเราเนี่ยด้านล่างของเขานะคะ จะมีตัวล็อกแค่เราใส่ลงไป หมุนให้ตรงล็อกนะคะ เท่านี้ก็พร้อมใช้แล้วค่ะ ในส่วนของตัวตะกร้อหัวตีนะคะ เขาจะมีเดือยตรงนี้นะ แค่เราใส่ลงไปในนี้นะคะ ใส่ให้ตรงล็อกเสร็จปุ๊บ กดสปริงขึ้นเล็กน้อยแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ เท่านี้เครื่อง มิกเซอร์ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะกดหัวนี้ลงเนาะอ่ะ เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำในตัวของวิปปิ้งครีมกันค่ะ วันนี้วุ้นใช้วิปปิ้งครีม เป็นน้ำนะคะ ตัวเครื่องนะคะ เราจะต้องนำไปตัววิปปิ้งครีม ตัวเถาโถสแตนเลสแล้วก็ตัวหัวปั่นนะคะ เราจะนำไปแช่เย็นให้เย็นจัด เพื่อช่วยให้วิปปิ้งครีมของเราเนี่ยฟูได้เร็วขึ้นนะคะ ก็เทลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะปลด เปิดโหมดนะคะ ตัว ระดับที่ห้านะคะ ในการ ปั่นตัวนี้นะ เราจะใช้เวลาปั่นประมาณห้านาที เราจะใช้เวลาปั่นนะคะ ประมาณห้านาทีด้วยความเร็วระดับ ห้าถึงหก นะคะ เห็นไหมคะว่าสินค้าตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆ สะดวกไม่ยุ่งยากเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเจ้าตัว Stand Mixer ของ KRAFTE รุ่น เค อาร์ หกสี่ เอส เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะคะ หลังจากที่วุ้นได้ลองใช้นะคะ รู้สึกว่าเจ้าเครื่องนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ นอกจากนะคะเขาจะมีฟังก์ชันการปรับระดับได้ถึง หก ระดับแล้วเนี่ย เราใช้ได้กับอาหารได้หลากหลายมากๆนะคะ เพราะว่าความแรงเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งถึงหก เลย เพราะว่าอาหารบางอย่างของเรานะคะ ใช้ความแรงไม่เท่ากัน ตัวนี้ตอบโจทย์วุ้นมากๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะเจ้าตัวหัวตีเนี่ยให้มาถึง สาม แบบเลย ถือว่าใช้งานได้เหมาะกับอาหารหลายๆอย่างมากๆนะคะ ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ประทับใจที่สุดเลย เจ้าตัวโถปั่นทำจากสแตนเลสค่ะ มีความแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา และยังจุได้เยอะจุใจมากๆเลยนะคะ ยังมีตัวนี้อีกฝาปิดนะคะ ที่ทำจากพลาสติกตัวนี้นะคะ กันอาหารกระเด็นทำให้วุ้นรู้สึกว่า เป็นการทำอาหารที่ง่ายแล้วก็สนุกมากๆเลย นอกจากนั้นเขายังมีจุกกันลื่นทำให้วุ้นว่าการใช้งานเนี่ยมันถือว่าปลอดภัยมั่นคงถาวรมากๆเลย แต่ติดนิดเดียวค่ะ ติดตรงที่เจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะคะ เขาทำจากพลาสติกที่เป็นสีดำด้วยเนาะ เวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นรอย แต่วิธีแก้ปัญหาไม่ยากเลยค่ะ แค่ลูกค้าใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำนุ่มผ้านุ่มๆชุบน้ำมาใช้ในการเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องนะคะ เราก็จะสามารถเก็บรักษาตัวเครื่องนี้ไว้ใช้งานกับเราได้นานๆแล้วค่ะ หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์เลยนะคะ หรือจะช็อปผ่าน Facebook แล้วก็ ไลน์ ของสาขาก็ได้นะ หรือช่องทางหนึ่งจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท power buy ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ แต่สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเลย ไม่สะดวกในการใช้ช่องทางออนไลน์เลย โทรนี่เลยค่ะ หนึ่งสามสองสี่ ช็อปง่ายในกลิ้งเดียวค่ะ ถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้มแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที สำหรับวันนี้วุ้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปทานบานอฟฟี่พายแสนอร่อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ